ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ Two Tone Talk ดำเนินรายการโดย พลอยศรีสุโร และตปากร พุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับตปกรณ์พุทธเกตครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Two Tone Talk นะครับทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟัง เข้าสู่เดือนใหม่ เข้าใจว่าเทปนี้น่าจะออกประมาณเดือนพฤษภาเนาะ ต้นเดือนพฤษภาก็เดือนที่ห้าแล้วนะครับ แป๊บๆเราก็ <laughs> ผ่านปีหกแปดมา สี่ห้า เดือนแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาเจอสภาพอากาศร้อนอบอ้าวเหมือนเดิม มีข่าวเมื่อประมาณช่วงปลายปลายเดือนที่แล้วเกี่ยวกับตัวธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่หลุดออกมานะครับ ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่สำหรับผมนะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เห็นมีประเด็นที่มัน react กับในระดับประเทศต่างๆ เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีประเด็นของภาษีใช่ไหมภาษีอากรของสหรัฐอเมริกาที่ออกมาเป็นเรื่องใหญ่ เพราะมันมันเป็น impact กับทุกประเทศที่เป็นคู่ค้าเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆโลกมันส่งสัญญาณให้เราเห็นอะไรบางอย่างแล้ว แต่ว่านั่นแหละจะมีใครสักคนไหมที่ที่ทำอะไรนะ ประกอบกับในบ้านเราก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติที่ซึ่งก็เป็นมุมมองที่แตกต่างกันนะครับของคนที่ทำกับคนที่เอ่อเขาเรียกอะไรคนมาเที่ยวแล้วก็คนที่อยู่อาศัยแถวนั้นก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าณวันที่เราออกอากาศเนี่ยเรื่องราวมันจะจบลงหรือยังนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนั้นมากมายก็เลยไม่กล้าจะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรนะครับ เดี๋ยวรอให้ให้ฝุ่นมันสงบ หรือทุกอย่างมันลงตัวแล้วไม่แน่เหมือนกันว่าเรื่องมันอาจจะออกมาจบสวยทุกฝั่งก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันถ้ามีโอกาสคงคงคงจะไปพูดเรื่องนั้น แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรยังไงเท่าไหร่เพียงแต่ว่าแค่จะชวนผู้ฟังกลับมาเช็คนะครับ เรื่องของระบบไฟฟ้าในบ้านอะไรกัน เพราะว่าตอนนี้มันเข้าสู่หน้าร้อนเนาะเรื่องของสภาพอากาศมันเข้ามารบกวนจิตใจเราแล้วทำยังไงอ่ะมันสู้กับมันไม่ได้เราก็ต้องใช้เทคโนโลยีนะครับ เพราะมนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่สุดท้ายก็ต้องปกป้องตัวเองอะเนาะเราก็มีแอร์ที่ต้องใช้นะครับ เราบางคนบางบ้านอาจจะไม่มีก็ใช้พัดลมอะไรก็ว่ากันไป หรือเป็นพวกพัดลมที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นระบบ มีน้ำเข้ามาช่วยไปลองน้ำเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับก็คงแล้วแต่แต่ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆคือค่าไฟมันจะบวมตามขึ้นมาแน่ๆนะครับช่วงหน้าร้อนเพราะงั้น รายการวันนี้เราคงอยากจะชวนผู้ฟังมา พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการ เช็คละกันว่า ทำยังไงที่จะลดค่าไฟให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็ไป รวบรวมข้อมูลมาแล้วกันใช้คำว่า ไปดูดูมาจากหลายๆที่เนาะ จริงๆหลายๆเรื่องเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะ เคยได้ยินมาแล้วหรือว่าทำอยู่แล้ว ด้วยก็ได้นะครับแต่ว่านั่นแหละคนที่ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะหลงลืมไปหรือว่าอาจจะอาจจะลืมลืมไปแล้วว่ามันต้องทำอะไรบ้างก็ลองมาเช็คกันดูว่าที่บ้านเราเป็นแบบนี้หรือไม่นะครับ ก็ไปเจอบทความนะครับที่ชื่อว่า ยี่สิบ วิธีประหยัดไฟในบ้านช่วงหน้าร้อนแบบง่ายๆแต่ได้ผลนะของทาง เอ พี ไทยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ไทย ดอท คอม นะครับก็ ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะฮะลองมาเช็คกันดูนะว่า ยี่สิบ วิธีที่เขาว่าไว้เนี่ยเราทำครบไหม หรือเรามีทั้ง ยี่สิบ ไหมนะครับก็ อ่ะลองดูอันแรกเขาบอกว่า ใช้ระบบ smart home บ้านอัจฉริยะโอ้โหเปิดมาก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันเนาะสำหรับบางบ้านนะครับถ้าเราไม่ได้มีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันเชื่อมต่อในระบบแต่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณผู้ฟังเคยใช้ไหมนะครับลองดูว่าประเภทที่แบบ มันเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณอุปกรณ์ควบคุม smart home smart ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็เขาบอกว่าเทคโนโลยี smart home เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ อุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนในบ้านนะเป็นทางเลือกให้ ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ก็คือใช้สมาร์ทโฟนตัวหนึ่งในการควบคุม อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านอะไรเงี้ยนะครับหมายถึงว่าบางเราอาจจะเห็นโฆษณาบางอันที่ เขาเรียกอะไรเรากำลังเดินทางกลับบ้าน ยังไม่ถึงบ้านหรอกแต่ว่า เราสามารถส่งข้อมูลไปไปให้มัน ปรับแอร์รอเข้าบ้านปุ๊บก็เย็นเลยอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันหรือ เช็คจากมือถือว่าเราลืมปิดไฟเราลืม ปิดสวิตช์อะไรบางอย่างหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับมันก็สามารถใช้ในการจัดการได้ เช่นการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าแม้ตัวจะไม่อยู่บ้านนวัตกรรมเซ็นเซอร์ประหยัดพลังงานต่างๆแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าที่หยุดทำงานหากไม่มีคนอยู่ในบริเวณนั้นอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะเห็นโฆษณาเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดที่แบบ มันจะมีเซ็นเซอร์เช็คว่าถ้าไม่มีคนอยู่ในพื้นที่นาน เท่าไหร่มันจะตัดนะครับแล้วมันก็จะมันก็จะปิดเครื่องอัตโนมัติอะไรเงี้ยก็เป็นการ save พลังงานให้กับเรานะครับ เกิดว่าเราไม่มีระบบ smart home ต่างๆนานาก็ไม่ต้อง ไปตื่นเต้นตกใจอะไรขนาดนั้นนะผมแค่รู้สึกว่า ก็ หมั่นเช็คนิดนึง เนาะหรือไม่ก็แบบ ตรวจสอบนิดนึงว่าก่อนจะออกจากห้องก่อนจะออกจากพื้นที่นะครับถ้าไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยก็ก็ปิดมัน ก็ ดึงปลั๊กออกก็ ปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยนะครับจะได้แบบ จบจบกันไปไม่ใช่แบบเออเดี๋ยวไปแป๊บเดียวเปิดคาไว้แล้วก็ออกไปแล้วสุดท้ายก็ลืมอะไรเงี้ยนะครับกลับมาก็ ตื่นเต้นตกใจอะไรเงี้ยบางทีมันก็ เออเสียเสียพลังงาน ส่วนหนึ่งอะนะแต่ว่ามุมหนึ่งที่มันสำคัญที่สุดกับเรา Impact กับกับเราเจ้าของบ้านโดยตรงก็คือเสียค่าไฟนะครับอันนี้ชัดเจนที่สุดแต่จริงๆถ้ามองในเรื่องของสภาพแวดล้อมโดยรวมก็คือมันมัน มันเปลืองพลังงานโดยใช้เหตุด้วย นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการเลือกใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ผมว่าสมัยนี้มันคงไม่มี หลอดที่เป็นแบบสมัยก่อนพวกหลอด ฟลูออเรสเซนต์อะไรอย่างนี้ใช้แล้วมั้งไม่แน่ใจ แต่ถ้ามันยังมีอยู่ก็ ถ้ามีแผนจะเปลี่ยนหรือจะปรับปรุงพื้นที่นะครับก็แนะนำว่าลองเปลี่ยนมาเป็นหลอด แอล อี ดี จะดีกว่าเพราะว่ามันประหยัดไฟกว่าอายุการใช้งานก็มากกว่า นะครับแล้วก็มี ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมต่างๆนานาเพราะว่ามันเป็นเป็นดีไซน์สมัยใหม่นะครับมันก็เลย เขาเรียกว่าอะไรจะบอกว่ามันดีกว่าก็ ก็คงได้ในเชิงของ เรื่องของการให้พลังงานหรือการประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็หลอด แอล อี ดี มันก็มี เขาเรียกอะไรมีประเภทของหลอดหลายหลายแบบให้เราเลือก มีหลายราคาแล้วก็มีระดับการประหยัดพลังงานที่แตกต่างกันด้วยนะครับ อันดับที่สามคือเรื่องของการวางตำแหน่งตู้เย็นอันนี้ก็เป็นเรื่อง จริงๆมันคงมันคงเป็นเรื่องของการดีไซน์ตั้งแต่แรกนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นห้องสมัยใหม่เนี่ยเขาเขาคงจะ มีการพวกเขาเรียกอะไรการ interior การออกแบบ ตกแต่งภายในนะครับที่จะมองให้เห็นว่า เฟอร์นิเจอร์ต่างๆรวมไปถึง วัสดุอุปกรณ์ในบ้านมันมันเข้าที่เข้าทางไหมมันอยู่ในตำแหน่งที่ สมควรไหม ในบทความเขาบอกว่าหลายบ้านอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆการวางตำแหน่งตู้เย็นเป็นเรื่องที่ ให้เอ่อเขาเรียกมีความสำคัญต่อการประหยัดพลังงานโดยเฉพาะไฟฟ้าได้อย่างมากนะครับเนื่องจากภายในตู้เย็นจะต้องทำความเย็นตลอดเวลานะดังนั้นการวางตู้เย็นให้ด้านหลังและด้านข้างห่างจากผนังอย่างน้อยสิบเซนติเมตรเพื่อช่วยให้การถ่ายเทความร้อนและไม่ ไม่ควรวางในจุดที่โดนแสงแดดหรืออยู่ใกล้ความร้อนเนี่ยจะดีมากนะครับ ก็ช่วยให้ตู้เย็นไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป นะเพราะลำพังจริงๆตู้เย็นเนี่ยถ้าเกิด <coughs> เราเอามือไปอังมันหรือว่าไป ไป จะบอกไปสัมผัสก็เดี๋ยวเผื่อมีไฟรั่วอะไรก็อันตรายเนาะเอามือไปอังก็ก็น่าจะรู้สึกได้ครับว่า มันก็จะระบายความร้อนออกตามผนังของตัวตู้ด้านข้างและด้านหลังอะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่ร้อนนะครับใกล้ผนังที่แดดส่องได้ โดยเฉพาะแบบแดดตอนบ่ายอะไรเงี้ย นะมันก็ทำให้ ตู้เย็นต้องทำงานหนักขึ้นกินไฟเยอะขึ้นตามลำดับไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ควรจะต้องระวังอีกอย่างนึงนี่อาจจะ เอ่อเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็คือเรื่องของในตู้เย็นก็สำคัญเนาะ บางคนว่าเฮ้ยฉันวางตู้เย็นในมุมที่ แดดส่องไม่ถึงไม่เลียแน่นอน อยู่ห่างผนังโอ้โหยี่สิบสามสิบเซนเลยแต่ของในตู้เย็นนี่แน่นตรับ นะครับมันก็ต้องใช้ไฟเยอะในการทำให้ทำให้ของในตู้มันเย็นคือเคลียร์อะไรได้ก็เคลียร์ออกไปนะครับให้พยายามให้ ระบบเขาเรียกอะไรการดีไซน์ที่ การไหลของอากาศการไหลของความเย็นในตู้เย็นให้มันให้มันโฟลว์ ตามที่มันควรจะเป็นกันละกันนะครับยังไงก็หมั่นเช็คกันหน่อยละกันเดี๋ยวครึ่งแรกนี้คงต้องไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงที่สองของรายการ ครับผม
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Two Tone Talk นะครับสำหรับวันนี้ก็ลืมพูดไปตั้งแต่ต้นรายการนะว่าวันนี้ยังอาจจะเป็นเสียงผมคนเดียวนะเพราะว่า ก็เหมือนเดิมฮะเราอยู่ในช่วงพอดีพอดีทางมหาลัยอยู่ในช่วงของของการปิดเทอมเนาะเพราะงั้นพอปิดเทอมปุ๊บเนี่ยจากการที่ อาจารย์ทุกคนก็ ทำงานกันหัวตั้งเลยตั้งแต่ตอนช่วงเปิดเทอมนะไม่มีโอกาสได้ ได้หยุดได้พักนะครับพอมันเข้าปิดเทอมปุ๊บ ต่างคนก็เริ่มหาทางรอดของตัวเอง <laughs> ขอให้ได้เบรกสมองให้ได้พักกันสักสักนิดสักหน่อยนะครับเพราะงั้น ผมก็มีพอดีพอดีอย่างที่บอกนะลากยาวจากช่วงที่แล้วมันเป็นเรื่องเรื่องของ after shock พอดี มีแผ่นดินไหว ก็เลยต่างคนต่างมีความแพนิคบางอย่างจนไม่สามารถที่จะมาอัดรายการบนพื้นที่สูงร่วมกันได้อะไรเงี้ยก็เลยต่างคนต่างไปอัดมาพอนี้พอรอบนี้เลยมันต่อเนื่องกันพอดีปิดเทอมเนาะแล้วก็คุณพลอยก็ก็มีวันพักผ่อน ที่วางแผนไว้ผมก็ วางแผนไว้ เหมือนกันบังเอิญไม่ตรงกันก็เลยรอบนี้ก็เลยก็ต้องขออนุญาตคุณผู้ฟัง เป็น Two Tone Talk แบบ Mono Talk ไปก่อนนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคาดว่าน่าจะได้กลับมา อัดรายการร่วมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ สำหรับนี้ก็ชวนพูดคุยเรื่องของการ เช็คแล้วกันนะว่า อยากให้คุณผู้ฟังลองเช็คดูว่าที่บ้านของคุณผู้ฟังมี การจัดการเรื่องของวางแผนเรื่องการรับมือค่าไฟในช่วงซัมเมอร์นี้ยังไงบ้างนะครับ เมื่อกี้เราพูดไป สามข้อแล้วนะครับเดี๋ยว ว่ากันต่อในเรื่องที่สี่นะครับ ข้อสี่เขาบอกว่าปรับอุณหภูมิน้ำของเครื่องซักผ้าให้เหมาะสมนี่อันนี้ผมไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า บ้านผมยังใช้เครื่องซักผ้าแบบ ธรรมดา <laughs> น้ำเดิมๆ ถ้าหน้าร้อนน้ำก็จะร้อนถ้าหน้าหนาวน้ำก็จะเย็นนะครับ <laughs> ไม่มีน้ำองน้ำอุ่นอะไรทั้งนั้นนะถ้าอยากจะอุ่นถ้าอยากจะเอ่อเขาเรียกต้มผ้าก็ ก็ต้มต่างหากแล้วก็ไป แช่กันให้เต็มที่แล้วค่อยมาซักนะแต่สำหรับสำหรับรุ่นใหม่ๆแล้วกันเนาะเข้าใจว่ารุ่นใหม่ๆน่าจะมีระบบพวกนี้ครับการใช้น้ำอุ่นเข้ามาช่วยซักก็อาจจะทำให้ เหมาะกับผ้าบางประเภทนะครับแต่ทีนี้ในหน้าร้อนเนี่ยบางทีอาจจะอยากให้เช็คสภาพน้ำนิดหนึ่งว่า น้ำที่ใช้ณณปกติโดยเฉพาะคนที่ อืมผมไม่แน่ใจว่าตามบ้านมีปัญหาไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ตามคอนโดหรือหอพักที่มัน ที่มันจะมีการที่เขาใช้วิธีการใช้น้ำรวมอะเนาะแล้วก็ ใช้แท้งน้ำ ที่มีขนาดใหญ่ อยู่บนดาดฟ้าอะไรเงี้ยครับแล้วมันเป็นพื้นที่ที่รับแดดโดยตรงเนี่ย หน้าร้อนเนี่ยคุณไม่ต้องไปหาเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ต้องไปหา เครื่องต้มน้ำอะไรเลย สามประมาณสักสามโมงครึ่งอ่ะเป็นต้นไปอ่ะคุณแทบจะลวกไข่ได้จากการที่เปิดน้ำ ฝักบัว <laughs> ในหลายๆความหมายเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นซักผ้าด้วยน้ำถ้ามันเป็นน้ำน้ำแท้งที่แบบแท้งตากแดดเนี่ยผมว่าไม่แทบจะไม่ต้องใช้ฟังก์ชันเลยนะครับในหน้าร้อนนะยังไงก็ลองเช็คดูแล้วกันนะครับเขาบอกว่า บางทีการปรับอุณหภูมิในเครื่องซักผ้าเนี่ยนะหลายคนอาจจะเผลอปรับอุณหภูมิที่สูงความจำเป็นนะนอกจากทำให้เปลืองไฟแล้วความร้อนของน้ำเนี่ยอาจจะทำลายเสื้อผ้าโดยไม่รู้ตัวก็ได้เพราะงั้น เช็คให้ดีๆนะครับว่า ตัวผ้าที่หรือว่าตัวเสื้อตัวชุดที่ที่คุณใช้ประเภทผ้าที่คุณใช้เนี่ยมันทนความร้อนได้แค่ไหนนะไม่ใช่แบบ ซื้อ เอ็กซ์ แอล มาแล้วก็พอเข้าตู้ปั๊บ ออกมากลายเป็น S อย่างเงี้ยเราจะไปโทษว่าเจ้าของผ้าหรือว่าเจ้าของแบรนด์เขา โกงคุณไม่ได้นะ <laughs> อันนี้ต้องเช็คให้ดีๆนะครับ ข้อห้าคือตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศนะครับบอกว่าการใช้เครื่องปรับอากาศนะที่ดีก็คือพยายาม ตั้งเวลานะการตั้งเวลาจะช่วยลดค่าไฟฟ้าได้นะครับโดยเฉพาะ ตอนที่คุณนอน นะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรมีระบบธรรมชาติแล้วกันเราไม่ค่อยไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะแบบ พอหลับไปสักประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็จะรู้สึกตัวแล้วก็จะคือมันมันรู้สึกว่ามันหนาวอ่ะก็ลุกขึ้นมาปิดแต่จริงๆเขาอ่าเขาเรียกอะไรเครื่องปรับอากาศมันทำงานฉลาดกว่านั้นนะ <laughs> มันมีระบบที่เอื้อให้เราเราสามารถจะนอนหลับไปได้เลยแต่ มีแบบเขาเรียกอะไร sleeping mode อะไรเงี้ยแต่บางคนก็อาจจะ ให้มันเซฟกว่านะครับในเชิงค่าไฟเนี่ยก็ตั้งเวลาไปเลย นะ สามสี่ ชั่วโมงแล้วก็ให้มันตัดไป นะครับ ประมาณอย่างนั้นก็ได้หรือบางคนก็อาจจะตั้งเผื่อไว้ว่าเดี๋ยวฉันจะตื่นสัก เจ็ดแปด โมงก็ให้มันให้มันปิดไปสักประมาณหกโมงอะไรนี้ก็ได้นะครับพออุณหภูมิมันเริ่มมันเริ่มอุ่นขึ้นทำให้เราตื่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง ข้อหกเขาบอกว่าการ เปิดม่านรับแสงจากธรรมชาตินะครับก็คืออันนี้คงเหมาะกับคนที่ ก็เลยมีพื้นที่มีหน้าต่างละกัน สำหรับห้องที่มันเป็นห้องปิดทึบอันนี้ก็อาจจะ ต้องแก้ปัญหาแบบอื่นเนาะแต่ว่า ห้องที่มีหน้าต่างอะไรนะก็อาจจะใช้ แสงธรรมชาติเงี้ยเข้ามาช่วยเพื่อ ลดการใช้พวก ไฟ ในตอนกลางวันนะครับอันนี้ก็ ก็น่าจะดีแต่บ้านผมนี่ก็มีปัญหาเรื่องของ ข้างข้างบ้านเขาเขาต่อเติมแล้วมันบัง แสงบังทัศนียภาพเนี่ยก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็บางทีเราก็หนีเลี่ยงการที่ไม่ใช้ไฟไม่ได้เหมือนกันแต่คิดอยู่นะว่าพยายามเจาะผนังนี่จะพยายามแบบ คือถ้าเจาะผนังบ้านตัวเองไม่ได้คงต้องเจาะผนังบ้านข้างๆนะครับ บ้าบอ ข้อเจ็ดเขาบอกว่าตรวจสอบมิเตอร์ไฟฟ้าเป็นประจำนะครับก็คือไปเช็คนิดนึงนะโอเคแหละเราอาจจะไม่มีอำนาจในการเข้าไป ตรวจวัดอะไรต่างๆนานาหรือไม่ไม่มีความรู้มากมายแต่อย่างน้อยไปดูตัวเลขบ้างก็จะดีนะครับ คืออย่าง จะได้รู้ว่าในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมัน เราใช้ พลังงานมากขึ้น หรือน้อยลงไปเท่าไหร่บ้างแล้วนะครับอันนี้ก็ จะได้กลับมาบริหารจัดการหรือวางแผน ได้อย่าง รัดกุมขึ้นนะข้อแปดว่ามันทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะตัว Air Condition เนาะเขาบอกว่า เราควรจะล้างแอร์ทุกๆหกเดือน นะผมก็ นั่งคิดอยู่เหมือนกันว่าผมล้างแอร์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ <laughs> นะครับแต่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ล้างเต็มระบบก็คือเอาฟิลเตอร์มาล้างจัดกงจัดการพวกกรองต่างๆก็ยังดีนะครับอันนี้แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้ล้างทั้งเต็มระบบอะเนาะ เก้าคือใช้งานเครื่องทำน้ำอุ่นให้ถูกวิธีโอ้โหแต่หน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนคนที่ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นได้นี่ผมว่าใจถึงพอสมควรเนาะ เราจะเป็นคนขี้หนาวมากๆนะครับเขาบอกว่าการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย ไม่ควรเกินสี่สิบองศานะแต่ว่าโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลย นะแล้วก็พยายามเช็คว่าเครื่องใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าไหมนะครับแล้วก็ภายในตัวเครื่องมีฉนวนหุ้มหรือไม่นะต่างๆนานาเหล่านี้เขาบอกว่ามันจะช่วยลดพลังงานพลังงานได้ถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดนั่นแหละ ถ้ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นในหน้าร้อนนะครับผมว่า ถ้างดไปได้ก็ ก็แล้วแต่ละกันนะครับจะไปบังคับกับคนที่ใช้เป็นประจำก็คงไม่ใช่เรื่องเนาะ ข้อสิบถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้งานอันนี้คงเป็นเบสิกอยู่แล้ว แต่ <coughs> มันก็ไม่ง่ายเนาะสำหรับสำหรับ สำหรับ สำหรับผมแล้วกัน <laughs> ผมผมพยายามจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันเอ่อปลั๊กไฟที่มันมี เอ่อเขาเรียกอะไรมี สวิตช์ คุมเต้าอ่ะแต่สุดท้ายปลายทางปลายปลั๊กมันก็ยังต้องเสียบเต้าอยู่ดีนะ เออ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันได้แค่ไหนแต่เอาเป็นว่าอ่ะมันสะดวกได้เต็มที่แค่ไหนก็ทำเท่านั้นก็แล้วกันดีกว่าไม่ทำนะครับ สิบเอ็ดคือติดตั้งระบบระบายอากาศที่ดีนะอันนี้ก็คือ <coughs> อาจจะเป็นเรื่องของการที่การทำให้ ช่องอากาศต่างๆมันโฟลว์นะครับ บ้านสมัยใหม่อาจจะต้องดีไซน์ตั้งแต่ตอนสร้างเนาะ แต่บ้านที่มันอยู่มาแล้วหรือมันมันอาศัยไปแล้วก็คง ก็คงทำอะไรลำบากนะแต่ว่านั่นแหละถ้าเป็นไปได้ก็ลองเช็คดูว่าอากาศที่บ้านเรามันถ่ายเทมากน้อยแค่ไหน สิบสอง เขาบอกว่าเลี่ยงการใช้ความร้อนตอนเปิดแอร์นะครับ อันนี้ก็คือก็เข้าใจนะ อากาศมันร้อนนะ บางคนก็รู้สึกว่า ชีวิต ปกติมันอยู่ลำบากนะครับ ก็เลยต้องไปทำในห้องแอร์ทั้งหมดนะ แต่ว่าก็พึงระลึกไว้นะครับว่า air condition มันคือ อุปกรณ์ที่พยายามปรับอุณหภูมิรอบข้าง ในพื้นที่ที่มันอยู่เนี่ยให้มันเย็นขึ้น เพราะงั้นถ้าเราเอาของที่มันมีความร้อนเข้าไปใช้ เข้าไปไว้ข้างในเนี่ยมันก็จะมีผลกับ การปรับอุณหภูมินะครับ มันก็ไม่จบไม่สิ้นนะ อย่างเช่น สมมุติเราไปรีดผ้าในห้องแอร์เนี่ย แอร์มันพยายามทำให้ห้องมันเย็น <laughs> เครื่องรีดผ้ามันมันต้องการความร้อน ในตัวมันเองนะเพื่อต้องการทำให้ทำให้พื้นที่ที่มันไปสัมผัสเกิดความเรียบเนียนนะด้วยความร้อน เพราะฉะนั้นตัวหนึ่งมันต้องการความเย็นตัวนึงต้องการความร้อนเนี่ย มันก็ไม่จบอะครับมันก็ทะเลาะอยู่อย่างนั้นนะตัวนึงก็เร่งอุณหภูมิขึ้นมาไอ้นี่ก็เร่งอุณหภูมิขึ้นไป กลายเป็นเสียค่าไฟ สองสาม เท่านะอันนี้สิบสาม อ่าอันนี้ basic เลยแล้วก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นมาตรฐานที่ ทำกันเป็นเป็นเรื่องปกตินะก็คือเรื่องการเปิดพัดลมคู่การเปิดแอร์ สิบสี่บอกเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลาดประหยัดไฟ มันแค่เบอร์ห้าเนี่ยมันไม่จบนะครับก่อนที่จะถ้ามีโอกาสนะอย่างที่บอกถ้าเราสามารถที่จะเลือกซื้อได้จาก เขาเรียกอะไรหลายๆเจ้าหลายๆแบรนด์เนี่ย ตรงเบอร์ห้าเนี่ยมันจะบอกเราเลยว่า unit ละเท่าไหร่ด้วย แล้วก็สิบห้าพยายามไม่เปิดตู้เย็นบ่อยๆข้อสิบหกบอกว่าสวมเสื้อผ้าที่เนื้อผ้าโปร่งสบายสิบเจ็ดหมั่นอาบน้ำเพิ่มความสดชื่นเนาะแล้วก็สิบแปด รีดผ้าครั้งละหลายๆชุดอันนี้คือทำครั้งเดียวให้มันจบๆไปไม่ใช่แบบ ดึกได้ทีก็รีดทีอะไรเงี้ยนะสิบเก้าบอกลาเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าและข้อสุดท้ายยี่สิบปลูกต้นไม้บริเวณรอบบ้านเหล่านี้ก็คงเป็นวิธีการ พื้นฐานนะครับที่ น่าจะช่วยให้คุณผู้ฟัง เขาเรียกอะไรลดค่าใช้จ่ายเรื่องของ การใช้ ไฟฟ้าหรือว่า ลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าลงได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับไม่มากก็น้อยสำหรับ การใช้ชีวิต ซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว <laughs> แต่ก็อาจจะหลงลืมกันได้นะครับสำหรับรายการสัปดาห์นี้คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official at อาร์ เอ็ม ยู ที ที Radio.